มามามาลองฟังเลย เดี๋ยว I hip hop ให้ you listen
ไหนข้าลองฟังสักหน่อยดิฮิปฮอปนี่มันคืออะไร
ไปแก่แล้วกินข้าวอย่าห้าวเดี๋ยวกินตีนแก่แล้วเฒ่าไปอย่าเศร้าใจเดี๋ยวให้กินไอโอดีนคำของพจมารามขมโชติช่วงถึงเป็นธรรมดาแต่ก็ทำให้ตาล่วงตาไม่ต้องมางงเดี๋ยวผมทำให้ง่วงสงสัยอยากโดนมาตรงเดี๋ยวส่งไปคุยกันลากมะม่วงหรอก อย่าอย่าอย่า
นี่นะฮิปฮอปของเองเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
งงดิตา
บ่นอะไรก็ไม่รู้
ก็ตาแก่แล้วอะไม่รู้หรอกแรปเปอร์มันอย่างนี้
นี่มันแรปเปอร์หรือเพ้อเจ้อ